นะ ทักทายสบายดีพี่ๆ น้องๆ เนาะ <coughs> เปิดภาพมามื้อนี้อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้อง บ่ได้ออกป่าออกดงเนาะ แล้วก็บ่ได้ออกชนบท ว่าเตรียมตกตะกร้าพี่น้อง มืดฝนกึบ ฝนตกมื้อวานนี้เนาะ ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าฝนมาช้า อันนี้เป็นตะกร้าที่ว่าไถไว้เนาะ ทางหลานเขยไถไว้ ไถไว้แล้วก็คาด ถ้าฝนมาแฮงก็สิหว่านเอา แต่ละปีก็จะเฮ็ดอยู่สามตาเนาะ แต่ละปีนาบ่าวคำจะเฮ็ดสามตา หนึ่งตานี้ สองตา สามตาทางพุ้นพี่น้อง บ่อนนาก็บ่กว้างปานใดเนาะ เฮ็ดพอได้เกี่ยวได้ดำนำหมู่ พอถึงฤดูทำนา แถบๆ นี้จะมีแต่ทุ่งนาเนาะ มีแต่ไฮ่นา มีแต่ทุ่งนาของชาวบ้าน ส่วนทางหน้าพุ้นก็จะเป็นทางเลขที่ 12 ออกชายแดนเวียด อันนั้นก็เป็นเฮือนของบ่าวคำ จะเป็นนาแคมทางยาง จะเป็นนาดินทราย ข้าวปีหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ 50 กว่ากระสอบ 50 กว่ากระสอบ เพราะว่ามันเป็นนาทราย ถ้าปีใดฝนตกดีก็แม่นว่าได้ข้าว ปีใดฝนบ่ตก ฝนบ่ตกดีก็แม่นว่าข้าวบ่ได้พี่น้อง ทางเส้นนี้จะแม่นรถ พวกรถบรรทุกหลาย เพราะว่ารถพี่น้องมาทางฝั่งไทยออกชายแดน จะแม่นว่าผ่านเส้นนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆ นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจสิบ่ได้ออกนอกออกหยัง เพราะว่าเตรียมลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้อง ตัวบ่ได้ไปเบิ่งหนองบ่น้อย ว่าหนองที่เฮาไป
ยังเนาะ
ยังบ่มีน้ำบ่ <coughs> คือเห็นเขามาแต่ห้วยแค่หลาย ยันว่าน้ำขึ้น
ปลาบึ้ง นี่น้ำดูดเนาะ
เห็นคนมาแต่ทางห้วยแค่หลาย อยู่ว่าน้ำขึ้น ไถเฮาเอาอันไม้กวดนำ เอาไม้ใส่กวดมันเพียง คันว่าพ่นนั้นก็หว่านเอาเลยมันสำบาย ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่ๆ น้องเนาะ ที่มาติดตามรับชม บ๊ายบาย คลิปสั้นๆ พี่น้องเอ้ย